กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บึงน้ำใสแจ๋วที่เต็มไปด้วยดอกบัวบานสะพรั่ง แม่เป็ดตัวหนึ่งกำลังกกไข่ของเธออย่างมีความสุข กุ๊กกุ๊กได้เวลาแล้วสินะลูกรัก แม่เป็ดพูดกับตัวเองอย่างตื่นเต้น ไม่นาน เปลือกไข่ก็เริ่มแตกออกทีละฟอง แกรบ แกรบ ลูกเป็ดตัวน้อยน่ารักขนสีเหลืองปุยปุยก็โผล่ออกมาทีละตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ พวกมันร้อง กาบ กาบ เสียงใสแจ๋ว แต่ทว่ายังเหลือไข่ฟองใหญ่ที่สุดอีกหนึ่งฟองที่ยังไม่ยอมแตก แม่เป็ดจึงกกไข่ฟองนั้นต่อไป ด้วยความรักและความอดทน ในที่สุดเปลือกไข่ฟองใหญ่ก็แตกออกดังแกรบ แต่ลูกเป็ดที่ออกมานั้นช่างแตกต่างจากพี่น้องของมันเหลือเกิน เขามีตัวที่ใหญ่กว่า ขนเป็นสีเทาหม่นๆ และหน้าตาก็ดูไม่เหมือนใคร ทำไมลูกเป็ดตัวนี้ไม่เหมือนพี่ๆเลยนะ สัตว์ตัวอื่นๆในฟาร์มเริ่มซุบซิบกัน ลูกเป็ดน้อยรู้สึกเศร้าใจ เขาถูกพี่น้องเป็ดตัวอื่นๆล้อเลียนว่า เจ้าเป็ดขี้เร และไม่มีใครอยากเล่นกับเขาเลย แม้แต่ไก่แมวหรือวัวก็ต่างพากันเมินหน้าหนี ฮือฮือทำไมเราถึงไม่เหมือนใครเลยนะ ลูกเป็ดน้อยร้องไห้คนเดียวลำพัง เขารู้สึกโดดเดี่ยวและเสียใจมาก จนในที่สุดก็ตัดสินใจหนีออกจากฟาร์มไป ลูกเป็ดน้อยเดินทางผจญภัยไปเรื่อยๆ เขาได้พบเจอกับสัตว์มากมาย บางตัวก็ใจดี แต่บางตัวก็หัวเราะเยาะในความแปลกของเขา เวลาผ่านไป จากฤดูร้อนกลายเป็นฤดูหนาว อากาศหนาวเหน็บทำให้ลูกเป็ดน้อยต้องหาที่หลบซ่อนอย่างน่าสงสาร วันหนึ่ง ขณะที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในบึงอย่างเหงาๆ เขาก็ได้พบกับฝูงนกสีขาวสง่างาม ที่มีลำคอยาวระเหิง พวกมันสวยงามมากจนลูกเป็ดน้อย ได้แต่แอบมองด้วยความชื่นชม โอ้โห พวกเขาช่างสวยงามอะไรอย่างนี้ ลูกเป็ดน้อยคิดในใจ ถ้าเราได้เป็นเหมือนพวกเขาบ้างก็คงจะดี ทันใดนั้น นกสีขาวตัวหนึ่งในฝูงก็ว่ายน้ำเข้ามาหาเขาอย่างเป็นมิตร สวัสดีจ้า ทำไมเธอมาอยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะ มาเล่นด้วยกันสิ ลูกเป็ดน้อยก้มลงมองเงาของตัวเองในน้ำด้วยความอาย แต่แล้วเขาก็ต้องประหลาดใจจนตาโต ภาพที่สะท้อนอยู่ในน้ำไม่ใช่ลูกเป็ดตัวใหญ่ขนสีเทาหม่นๆอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นหงส์ขาวสง่างาม ไม่ต่างจากเพื่อนใหม่ของเขาเลย ดูสิ เขาเป็นพวกเดียวกับเรานี่นา หงส์อีกตัวร้องบอกอย่างดีใจ ในที่สุด ลูกเป็ดน้อยก็ได้รู้ความจริงว่า เขาไม่ใช่ลูกเป็ดขี้เร แต่เขาคือลูกหงส์สง่างามต่างหาก พี่น้องหงส์ฝูงใหม่ ต่างโอบกอดต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ลูกเป็ดขี้เรก็ได้อยู่กับครอบครัวหงส์ที่แท้จริงของเขาอย่างมีความสุข เขาสยายปีกสีขาวอันงดงามโบยบินไปบนท้องฟ้ากว้างใหญ่ และเข้าใจแล้วว่า ความแตกต่างไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย แต่เป็นสิ่งที่สวยงามในแบบของตัวเอง ข้อคิดจากนิทาน เราไม่ควรตัดสินใครจากภายนอก และจงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น เพราะทุกคนมีความสวยงามและความพิเศษในแบบของตัวเองจากเด็กๆ